ออกหมดแล้ว เพราะว่าคนที่ยังเชื่อมั่นอยู่ก็สิยังตามคือเก่าเช่นแปดงวดที่ผ่านมานี่เขาบ่ได้ดัง เขาไม่ดังเขาก็มีแต่ เอฟ ซี ของเขาที่ซื้ออยู่เขาก็ยังถือกันตั้งแปดงวดเลยเพราะเขามาเป็นกระแสงวดที่เก่าตายคือหมานี่เออถือด่าคือหมาคือกันแต่ว่าคือยังว่าล่ะปูขาดคนเพราะเขาเหลือแต่ซุ่มเจ้าของคือเก่าเนี่ยเขาก็สิกลับมาเช่นงวดนี้คนบ่ตามน้ำไหลบ่ศูนย์ก็ยังมาอยู่
ครับ
คันบ่แม่นว่าศูนย์บ่มีเลยมันก็ยังมีเพราะได้คุยอยู่นะ
ครับ
ถ้าว่ามีศูนย์อยู่นี่ผมบ่เข้าสำนักมือนี่ ถ้าว่ามันเลขออกปุ๊บเก้าเก้าแปดทั้งเนี่ยว่ายบ่กล้ามาแล้วเนาะบ่มีศูนย์เลยไหนละศูนย์มึงอ่า ยังว่าเลขวิ่งก็ยังมาซอยชีวิตไว้อยู่พ่อได้โม่จักหน้อยเนาะโม่แห้งไว้แล้วเขาจิประกอบครับหัว มันก็บ่คืองวดที่มันออกตีหกเนี่ยกับงวดศูนย์สองงวดแล้วก็คุยอยู่มัดมือแล้วนะคุยอยู่วากวากกูแล้ว
เขาโต๊ะเจาะนะครับเนาะ
อ่างวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ก็คุยได้พอเลขออกแล้วก็ให้งางๆอยู่ครับก็เสียใจอยู่แต่งวดนี้ก็ อ่าบอกได้แค่ว่าเขาแค่รูดเนาะครับเนาะเขาแค่รูดซ้ำนั่นล่ะ ก็เขาตัวเดียวกันล่ะครับก็มีคนมาอย่างก็ ตัวเดียวกูก็ทำได้ก็ลองทำเบิ้งครับเออมันเห็นยากอยู่เด้อเลขอะ แต่นี่ก็ฟุกมาแล้วสิบงวดแต่ว่างวดหน้านี่ก็ มักยี่ลีนี่สิมักหนึ่งเก้าสาม พอเป็นเลขบ้านเลย
หนึ่งเก้าสามเอฟ ซีแฟนช่องทาง YouTube นะครับ
วันนี้เดินเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ ครับ
อ่ะ
อัน
พร้อมชก
บ่สบายอีกแล้วครับ
โอ้
ครับ
บ่สบายอีกเลย
อาหารบ่ย่อย
ครับ พร้อมชก
ไปนั่งถ่าโดดแน่นี่ครับเนี่ย
มาจากเชียงรายนะอาจารย์
ถ้าโดนทุกคน มาจากเชียงราย
ครับ หนึ่งจะโมงเลย
มาท่าโดนทุกคน
อ่ะนี่บรรยากาศนะครับลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์เดินทาง
ครับ
ไม่มีใครเข้าไปด้านในเหรอครับ
มานะครับวันนี้
เข้าไปนั่งด้านในเลยครับที่ ไม่งั้น YouTube จะเข้านะครับ
อ่ะคุณแม่ก็เดินทางมาจากเชียงรายนะครับ ครับ
มาเยอะนะครับแต่เขาแอบอยู่ด้านหลังครับเห็นไหมครับ
แถวโทรศัพท์
มาเยอะแล้ว
ที่นี่นี่นี่
ที่ไม่เห็นคนเพราะว่าเขาไปนั่งอยู่ด้านหลัง
ดูบรรยากาศนะครับ คุณแม่ดีใจมาก
คุณแม่ดีใจมาก
ครับ คุณแม่ดีใจมากร้องไห้เลย ได้เจอหน้าอาจารย์
ไหน
มาจากเชียงรายนะ
เบิ่ง YouTube ก็ให้อยู่
ครับ
สบาย
อาจารย์หล่อจังนะครับ อาจารย์ ขอบคุณคุณสุภาพนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
ขยับมาทางนี้ครับ เคลื่อนครับ
ให้ดูบรรยากาศนะครับวันนี้นะครับ
นอยยังไม่มานะครับนอยรอก่อนเดี๋ยวอาจารย์บอกก่อนนะครับ
เป็นบรรยากาศในวันเสาร์นะครับวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ
สวัสดีครับ ถามหาคุณนายอยู่
อ่ะรอแป๊บหนึ่งนะครับ
มาทางนู้นทุกวันเลยครับเพราะว่าช่วงผมช่วงนี้ก็ ออกจากวัดหน่อยก็ผ่านมา ครับครับครับ
เออยังไกล
เช้าอยู่โน่นเย็นอยู่นี่
อาจารย์ เพิ่นน่ะได้
ใจเราตรงกันหน่อย
ข้าวมาจากวัด
กินใช่อิ่มออกจากวัดแล้วก็ ครับผม
เนี่ยนะ
อ่ะรออาจารย์แป๊บหนึ่งนะครับ
อาจารย์มาแล้ว
โอ้ยเป็นวัดครับ มาหนาวเป็นยังที่ล่ะ เป็นยังไงงวดนี่ <laughs> ก็ ก็ยังว่าแหละนะครับงวดนี้ก็ยังน้อยก็ศูนย์ก็กลับมาแล้ว แต่ว่ามันน่าจะไปเข้างวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะงวดนั้นมันดังคักจังบ่ถึงด่า ห้าแสนเปอร์เซ็นต์มันมาบัดนี้แต่ว่าผันว่าแมนโตจอของเฮา ล่างเฮาให้หยังให้สี่ศูนย์ออกหนึ่งสี่
แม่ได้อยู่
ครับ อืม ครับวันนี้นี่ บนเขาให้แปดศูนย์ ออกเก้าศูนย์อีกอ่ะแต่ว่าก็คือยังว่าถ้ามันจะมีคลิปหนึ่งที่คนเบิงล้านหก ที่ผมบอกว่าอ่ะเด็กถูกปูสามหกศูนย์ตัวนี้กลับหัว
ครับ
แล้วผมก็บอกอยู่ในคลิปว่าถ้าผู้ใดมีดวงอาจจะเห็นคลิปนี้เพราะผมจะบ่เขียนลงให้ อ่า กะไปที่นี่ผมก็บ่ฮู้ว่าคลิปนี้มันมันสิดังมันเป็นช่องของลูกศิษย์ เพราะผมไปไล่สดเอ้า เลขเข้าผมไม่ได้เขียนกลับหัวให้คนคือสิถือหลายแท้ ไปเปิดเบิ่งคลิปเจ้าของเจ้าของเว้าเองนะครับอ่าแต่ว่าคือว่าล่ะที่บ่เขียนสามหกศูนย์บางทีจะเขียนเก้าศูนย์ลงไงบ่เขียนลงไงเพราะมันสิหลายตัวครับแต่ว่าก็ อ่ามัน
มันก็ตัวคนเดียวกัน
ครับแม่นแต่ปกติเขาจะเขียนละเลขงวดนี้เจาะขำมัด อ่าแต่ว่าก็มีศูนย์อยู่ห้าแสนเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็ยังน้อยสิบงวดเฮาเลขวิ่งเฮาก็หลุดไปแค่งวดเดียวคืองวดที่ว่าล้านเปอร์เซ็นต์นั่นล่ะ
ครับ
ต่อไปนี่บ่มีคำว่าล้านอีกจักเทียนะครับเด้อบัดนี้ สิเงียบแล้วล้านนี่ เอาห้าแสนนี่นะ เออเพราะว่าว่าล้านมีจัดเลยงวดนั้นล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้ก็ห้าแสนมันมามาแต่ว่ามันก็บ่แม่นตัวเจาะครับมันก็ บ่ควรที่จะดีใจได้เต็มร้อยมันดีใจได้แค่ กำเล็บมือเพราะว่า อ่าเลขที่เฮาให้มันบ่มีเนาะศูนย์เก้าอ่ามันบ่มีเฮาเฮาบ่รวมเลขธูปที่กลับหัวเดี๋ยวมันจะนี่ดราม่ากันก็ แต่ว่าก็ยังน้อยก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์มันก็มีศูนย์อยู่ก็แล้วแต่บุญวาสนาหลุดก็ยังเข้าอยู่แต่ว่า
ผู้ใดโหลดน่าจะโชคดีนะครับเนาะ
ครับผู้ใดหลุดก็น่าจะโชคดีครับแล้วก็ งวดต่อไปก็คือสิบหกไป
หนึ่ง
หนึ่งพันว่านี่ซื้อหยังก็ได้ ให้มีเก้าครับ ให้มีเก้าบัดนี้ ห้าแสนเปอร์เซ็นต์ อ่าห้าแสนเปอร์เซ็นต์เด้อจดเด้อ
อ่ะจดไว้นะครับ
ครับก็จะมี แต่ว่าก็บอกไว้ก่อน เป็นแค่แนวทางนะครับเด้ออาจารย์บ่ฮู้ว่าออกหยังบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดการพนันเป็นสิ่งบ่ดีบ่แนะนำให้เล่นเด้อนี่บอกอยู่เด้อว่าบ่ให้เล่นเนี่ย บ่ได้ชักชวนเลยห้ามเล่นเนี่ยบอกแล้วนะครับเรื่องตัวเลขอีหยังนี่เฮาเว้าไปนี่สมมุติกันขึ้นมาทั้งหมดเด้ออ่า
เป็นเรื่องสมมุตินะครับ
เอาเนี่ย แล้วก็ฝากไปถึงมันจะมีคนมาด่าว่าอ่าหมดเยอะเป็นหนี้เพราะอาจารย์ผมบอกไว้เลยว่าบ่ได้เป็นหนี้เพราะผมเป็นเพราะเจ้าโลภและเจ้าซื้อเองเพราะผมบ่ได้บังคับให้เจ้าซื้อ
ครับ
แม่น แม่นบ่ล่ะแต่ผมไปบังคับมาจังแม่นแต่ว่านี่เจ้าซื้อเองเพราะผมบอกแล้วว่าอย่าซื้อนี่ซื้อเฮ็ดหยังซะ
ครับ
ตามเฮ็ดหยังคันว่าไม่แม่นเลยก็อย่าตามครับบ่มีหยังหลายครับเพราะแล้วก็บอกว่าถ้ามึงรู้มึงซื้อเองรวยไปแล้วก็บ่ฮู้ครับคันฮู้ก็รวยแหละเนาะบ่เฮ็ดได้งานครับมันบ่ฮู้มันบ่มีไผฮู้ดอกว่าออกหยังถ้าฮู้ปานนั้นบ่นั่งอยู่นี่ขี่รถเบนซ์พุ่นล่ะเนี่ยแต่ละคนกูละแปดคันพุ่นแล้ว ถึงยิงตายแล้วบัดนี้ผมอ่ะครับกับความเขาล่ะบ่ฮู้ก็บ่ฮู้ครับเฮาบ่ฮู้แล้วก็เฮาให้ไปเนี่ย มันก็แค่แนวทางเนาะแค่แนวทางครับแล้วก็ อาการจะเล่นบ่เล่นก็ขึ้นอยู่กับเจ้าอะล่ะผมบอกไปซื้อลอตเตอรี่เด้บ่ได้บอกซื้อใต้ดินบ่
ครับ ชอบก็จัดนะครับเนาะ
นะครับ ครับ
ขัดให้ดูเพื่อความบันเทิงเด้อครับเด้อ
แล้วก็อ่าเก้าเนี่ย ห้าแสนเปอร์เซ็นต์ห้าแสนเลยครับเด้อแล้วก็ มันจะมีเก้าสาม เก้าแปด
เก้าแปด
สามแปด
สามแปด
แล้วก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าไอ้เอาไอแพดมาเนี่ยใส่
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
เพราะว่า มันต้องตามเคสก่อนถือเคสก่อนก่อนเลย มีแบตบ่ล่ะ นั่น แบตหมด ตายแล้วเอาเก็บไว้โอ้ย เนาะ เออเครื่องอะไรอยู่
เออจะพับจอ
ก็จะมีเก้าสาม มีเก้าแปด มีสามแปดแล้วก็มีเก้าหนึ่งผมให้แค่สี่คู่ครับ สามตัวมีเก้าสามแปดกับหนึ่งเก้าสามมีแค่นี้ครับอ่า
อืมใครให้วิดีโอ
รูดเก้าซื้อหยังก็ได้ให้มีเก้า คือยังงวดเมื่อกี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์
บันทึกวิดีโอไปเปิดเบิ่ง เออ
อย่างน้อยมันก็ยังมีศูนย์มาอยู่บ่ขันแมนศูนย์มามานี่มีจัดกว่านี้ครับ ตอนนี้ก็ยังว่าเออยัง เรียกความมั่นใจให้ผมกลับมาได้อยู่กูก็ยังเออ ยังน้อยก็
ที่นี่ตาย
กลับมาอยู่นะศูนย์เพราะว่าแต่น่าจะมางวดที่มันดังๆนะงวดว่าล้านเปอร์เซ็นต์น่ะเขาด่าเหมือนบ้านเหมือนเมืองศูนย์พ่อของบอกกันนะ บ่มีหอดศูนย์งวดนั่นบ่มีเลยแต่นี่เดี๋ยวงวดนี้พันมีห้าแสนเปอร์เซ็นต์นี่
ครับ
แต่ว่ามีกะเสือกบ่แม่นโตที่จอ พอจอหยังจอศูนย์แปด อ่ากับศูนย์เจ็ดออกศูนย์เก้า ล่างจอหยังจอศูนย์สี่ออกหยังออกหนึ่งสี่นะครับมันก็มันก็ดีใจได้แค่ บ่เต็มร้อยก็ได้ครึ่งหนึงครับส่วนผู้ปูเนี่ยก็คือยังว่าล่ะแล้วแต่บุญวาสนา คลิปนั่นก็ แล้วแต่บุญนี่หลี เพราะว่าลูกน้องผมก็บ่ถือกันนะ เดี๋ยวล่ะเดี๋ยวหาเลขให้นะครับเด้อ
อ้าวมีคนครับ
นี่จะเป็นเลขเนาะครับเนาะงวดนี้ล่ะเอาผู้ใดคันมีก็ทายเอา
อาจอาจารย์อ่านให้ด้วยครับนั่นก็
ครับก็จะมีเก้าแปดสามแปดเก้าหนึ่งเม็ดเดียวเก้าสามสามเก้าสามตัวมีเก้าสามแปดกับหนึ่งเก้าสาม
ครับเก้าสามแปดหนึ่งเก้าสามนะครับสำหรับแนวทางสามตัวนะครับ
ครับ
จะมีเก้าแปด
หน้าหนาวแล้วมันคือเป็นนั่น
สามแปดเก้าหนึ่งเม็ดเดียวสามเก้าเก้าสาม
คันดังเป็นขี้โมกเป็นหยังไปทั่วเนาะ โอ้ย
อ่ะจดไว้เด้อครับเด้อ
มันยากนะเดี๋ยวได้ยากน้ำอาบน้ำนี่แหละครับ
เด้อครับเด้อ
แต่ช่วงนี้ก็ว่างอยู่แต่ว่าช่วงวันที่ยี่สิบสองไปนี่ก็ดิกฐินจะมองได้แนม ซ่องเต็มเฮียนอยู่จักผมจะไปงานไหนก่อน
เป็นบรรยากาศนะครับ วันนี้นะครับ
ครับ นี่แหละมันเป็นแต่ว่า บักโตเม็ดเดียวนี่นะครับเด้อเก้าสามสามเก้านี่เขาหูวิธีอยู่มั้งว่าเขาจะซื้อจั่งใดอาจจะซื้อแต่ตัวนี้หกสามอ่าผมจะว่าเขียนลงไปให้เดี๋ยวมันสิวะ คือสิหลายตัวแท้คือยังหกศูนย์นั่นแหละ ผมก็ว่าจะเขียนเก้าศูนย์ให้ผมว่าโอ้ก็เขียนดอกแล้วแตะบุญเบิ่นครับออกอีหลีบาดที่นี่เฮ็ดเส้นคักเนาะปูเนาะ แต่บัดนี้ ตอนแรกเฮากับพากันเฮ็ดเนาะเฮาเข้าใจผิดกันครับเข้าใจผิดว่าเลขมันเข้าเลขจอเฮา
ครับ
แต่เฮาเฮาเฮาเพราะมันออกเก้าศูนย์เฮาก็นั่งลงคือเก่าเด้อครับเด้อเฮาบ่ได้ดีใจเด้อ เออ กะมีไผถามหยังมาเนาะ
ขอสาวหน่อยเนี่ยอาจารย์
น้อยบ่ครับ
ครับ
เดี๋ยวนะน้อยมื้อวานไปออกเหล้าสามตัวตรง
ครับ
สลับกันไปทั่วไปที่โอ้ย
มีผู้โชคดีครับอาจารย์เมื่อวาน
น้อยวันนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่งนะครับมีหนึ่งสาม
โชคดี หนึ่งสาม
ลูกว่า
มีสองสาม
สองสาม
มีหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
เม็ดเดียวหนึ่งสองสองหนึ่ง
เม็ดเดียวหนึ่งสองสองหนึ่งนะครับสาวน้อย
สามตัวมีหนึ่งสองสามกับหนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสองสามหนึ่งสองเจ็ดนะครับสำหรับสาวน้อยวันนี้นะครับ
มีหนึ่งสามสองสามหนึ่งเจ็ดเม็ดเดียวหนึ่งสองสองหนึ่งสามตัวมีหนึ่งสองสามหนึ่งสองเจ็ด ไปอยู่ในกลุ่มแล้วครับพี่เราอยู่ในกลุ่มแล้วก็เห็นอยู่
จดไว้เลยครับ กดไว้นะครับ
ในวันนี้นะครับ
พูดเนี่ย
วันที่ สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ก็มีไผหมานบ่ครับอยู่นี่
มาเนี่ยค่ะเรียกรถ
อาจารย์น็อตตี้ตำหนักปู่ใหญ่นะครับ
อ๋อกลับหัวบ่ครับ
หนึ่งศูนย์เก้าเลขรถ
อ๋อตรงกันเลยได้เลยตัดเลนพร้อม
เนี่ย อันเดียว
เกือบสามตัวเนาะ
ใครเข้ามาก็
เกือบสามตัว
ครับ
ขอให้โชคดีนะครับ
คือว่าล่ะมันอยู่ที่บุญล่ะเพราะว่าคือยังผมบอกว่าขันเขาหลุดเขาก็สิได้
รัฐบาลไทยหรือว่าจะเป็นสาวน้อยนะครับ
หลายกว่าเช่นผมบอกว่าคืออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์มันก็ยังมีศูนย์อยู่ อ่าผู้ลังคนท่าผมต่างๆนานาว่างวดนี้ว่าศูนย์ก็ไม่มาเพราะงวดก่อนมึงยังล้านเปอร์เซ็นต์เลยแต่งวดนี้มันหาแสน